Themoonwitchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็ ทุกเพศ นะคะ เป็นคลิป random ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ชีวิตของเขาก่อนคนที่คุณนึกถึงเนาะ ชีวิตของเขาปัจจุบันนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เนาะ ชีวิตของเขาในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะคะ อัศวิน ดาบนะคะ เอ้ยเด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบโทษที แล้วก็หกไม้นะคะ อัศวินเหรียญ ใต้สำรับเป็น The World The World คือ ราชินีดาบนะคะ หมอรู้สึกว่าชีวิตของเขาอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันเสาร์ได้ หมอรู้สึกว่าเขามีการตัดสินใจอะไรอยู่ในช่วงนี้ในเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เขาต้องทำนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องความมั่นคงการเงินการงานนะคะ เหมือนมีการเดินทางด้วยนะคะ เป็นการตัดสินใจที่เขาจะต้องทำลงมือทำนะ มีเรื่องระยะทางการเดินทาง เหมือนโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมากๆเลยในเรื่องการงาน สิ่งที่เขาจะต้องจำเป็นจะต้องทำประสบความสำเร็จประมาณนี้นะคะ นี่คือชีวิตปัจจุบันของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า ความรัก ปัจจุบันของคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างณตอนนี้นะคะ ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้กับเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอ้ยสามดาบมาเลยนะคะ เดทต่อมาเลย 8เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ 3ดาบคืออะไรคะ 3ดาบคือ4ดาบ 4ดาบคือ3ถ้วย 3ถ้วยคือ Wheel of Fortune คือ The Fool คือ The Moon คือ 4ไม้ Death คือ 4เหรียญ หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีเรื่องเจ็บปวดเสียใจค่อนข้างมากนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะจบไปแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่ยังไม่ได้ปล่อยไปถึงแม้จะจบไปแล้วก็ตาม ก็นิ่งนะคะ เหมือนต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนฝูง ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ มีความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาเป็นตัวเลือก หรือว่าไปใช้ชีวิตอะค่ะ ให้สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ แต่ก็มีความคิดมากกังวลคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน มีความสุขด้วยกันนะคะ เหมือนใครสักคนหนึ่งก็อาจจะไปโฟกัสที่หน้าที่การงาน การเงิน ความมั่นคงนะคะ ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ขยันนะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ อยากให้ ความมั่นคงไปในพัฒนาขึ้นนะคะ หมายถึงว่าอยากให้โฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ พัฒนาความมั่นคงไปนะคะ ประมาณนั้น แต่ก็มีความคิดถึง คุณอยู่ นะคะ หรือว่าเขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย พลังงานจะสลับกันได้ มันจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ความรักความสัมพันธ์ นะคะ ในปัจจุบันระหว่างคุณกับเขานะ มีความคิดถึงยังห่วงความสัมพันธ์อยู่ นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ก็มีความคิดมากคิดถึงอยู่นะคะ ไม่ได้ลืมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้จากคุณค่ะ คนที่คุณนึกถึงเนาะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้จากคุณ The Fool มาอีกแล้วนะคะ อัศวินเหรียญ Wheel of Fortune นะคะ 7ไม้ Strength นะคะ ใต้สำรับเป็น7เหรียญ 7เหรียญคือ เด็กถือเหรียญเหมือนเมื่อกี้เลย The Fool คือ8เหรียญเหมือนเมื่อกี้เลย ไพ่ส่วนใหญ่เหมือนเดิมๆเนาะ Strength คืออะไรคะ เขาต้องการอะไร 4ไม้ Strength คือ4ไม้นะคะ หมอรู้สึกว่า เขาต้องการอะไรเหรอ <laughs> 8เหรียญคืออะไร 4ดาบ เขาต้องการ เหมือนเขาหมอดูจากไพ่เหมือนเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาเนาะว่าเขาต้องการไปเริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่นะคะ ในเรื่องเขาโฟกัสในสิ่งที่เขาทำลงมือทำการงาน การเงินความมั่นคง เขาก็เลยนิ่งๆไปนะคะ ไม่ได้สนใจเนาะ เหมือนอยู่กับตัวเองแล้วก็นิ่งๆไป สี่ดาบนะคะ มันเป็นการตัดสินใจของเขาที่เขาคิดดีแล้วนะคะ แล้วเขาก็ เดินทางเยอะ หมอคิดว่าเดินทางเยอะเพื่อสร้างความมั่นคง เหมือนเขาอยากให้คุณอดทนนะคะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้จากคุณเนาะ เขาอยากให้คุณอดทนนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณรู้สึกเหมือนแบบผูกพันกับเขาค่อนข้างมาก แล้วก็ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากให้คุณอดทนต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ สเต็งได้สี่ดาไอ้สี่ไม้เนี่ย หมอรู้สึกว่าเขา ก็ ยังอยากมีคุณนะคะ แล้วเพราะว่ายังรู้สึกผูกพัน สเตรงได้สี่ไม้ มันก็หมายถึงว่าเขายังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้แหละ อยากให้คุณอยู่เป็นความสุขของเขาเป็นบ้าน เป็นความอบอุ่นอะไรเงี้ย เพราะเขาก็ผูกพันกับคุณมากเหมือนกันนะคะ เขายังอยากรักษาความสัมพันธ์ที่มีกับคุณไว้ เขาก็คิดนะคะ คิดพิจารณา จะเอายังไงดีอะไรเงี้ย คิด แล้วคิดอีกเหมือนเขาคิดเยอะเหมือนกัน เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณในทิศทางที่มั่นคงอยู่นะคะ คือเหมือนเขาอยากให้คุณอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอุปสรรคปัญหานานาประการแล้วก็รอคอยวันเวลาที่เขาจะกลับมาก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะเขาไปโฟกัสตัวเขาเหมือนแบ่งเป็น2ฝ่ายทุกคนเห็นไหมอันนี้คือฝ่ายเขาแล้วอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเพราะมันครึ่งหนึ่งของ Wheel of Fortune เลยนะคะอันนี้เหมือนชีวิตของเขาอันนี้เหมือนสิ่งที่เขาอยากต้องการจะบอกกับคุณนะคะ แล้วเขาต้องการอะไรอีกนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะที่เขา ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ5ดาบนะคะ The World 2เหรียญ2ถ้วย The World คืออะไร The World Temperance นะคะ Temperance คือ9ถ้วย คือหมอรู้สึกเขาอยากให้คุณอดทนจริงๆนะคะ5ดาบ อดทนกับ ทุกๆอย่างที่เข้ามาแล้วก็พยายามเอาชนะ ไปให้ได้นะคะอาจจะเป็นเอาชนะในความห่าง นะคะ The World ความห่างไกลหรือการพูดคุยเจรจาอะไรเงี้ยเพราะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมันจะมีความสุข คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์หมอคิดว่านะคะเขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่เขาต้องการอะไรนะคะหมอต้องย้ำคำถามเพราะว่าหมอกลัวลืม เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนไปไปมาๆเพราะเขาก็ยังต้องการให้คุณรักเขาแล้วเขาก็ยังรักคุณนะคะ2ถ้วยนะ ยังมีความหวังอยู่ นะคะ The Star กับอัศวินถ้วยหมอรู้สึกว่าเขา อยากให้ความสัมพันธ์นี้ยังมีความหวังได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าก็ยังรู้สึกดีรู้สึกชอบอยู่ The Empress นะคะเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่ดูแลเขาเอาใจใส่เขาคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม10ดาบนะคะ แต่เขาก็ยังคิดว่าคุณคือคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ เขายังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แล้วก็ยังอยากให้กลับมายังรู้สึกดีความทรงจำดีๆก็ยังมีอยู่นะคะคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันด้วยอายุก็ได้เหมือนกันเชื้อชาติอะไรเงี้ยนะคะ6เหรียญคืออะไร7ถ้วย The Chariot 5ไม้นะคะ มันเหมือนเขายังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ให้กลับมาเหมือนเดิมเขาก็คิดมากคิดเยอะถึงเขาจะเปิดรับตัวเลือก มีตัวเลือกเข้ามานะคะ6เหรียญคือ7ถ้วยเนี่ยมีตัวเลือกเปิดรับคนอื่นๆเข้ามาให้โอกาสในความสัมพันธ์คนอื่นๆเนี่ย เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเองอาจจะอยากเปิดรับตัวเลือกอื่นๆเข้ามาอยู่ก็ได้เหมือนกัน ถึงแม้เขาจะกลับไปหาคุณนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะ เดินทางเยอะอย่างที่หมอบอกอาจจะพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณกับเขาขัดแย้งกันทะเลาะกันนะคะ แต่เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณ อยู่ ไม่ได้อยากที่จะแบบทอดทิ้งหายไปไหนก็ยังชอบยังต้องการ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่นะคะ ยังมั่นคงอยู่นะคะ ยังอยากไปต่อเนี่ย คุณคือความสุขของเขา The Sun นะคะ เขายังคิดถึงยังมั่นคง แต่เขาอาจจะนิ่งๆ ไม่ได้แสดงออกนะคะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ ก็ยังอยากให้มั่นคงยังอยู่นะคะ คือเหมือนตัวเขาเองอ่ะ อาจจะไปใช้ชีวิตแต่เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่กับเขาประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ได้อยากให้ไปไหน นะ เพราะคุณก็คือคนที่ดีที่สุดนะ ยังชอบยังรักยังมี passion ยังมีแรงปรารถนา แล้วก็เป็นความสุขของเขานะคะ The Sun เนี่ย เขายังต้องการ ให้คุณรักเขา ให้ดูแลเขา เอ็นดูเขาเหมือนเดิม ให้คุณมั่นคงกับเขา The Devil Judgment นะคะ The Moon สามดาบ สามดาบคืออะไร 8ไม้ 2ไม้ 6ดาบ <laughs> 9ดาบ หมอรู้สึกว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดหรอก เหมือนเขารู้ว่ามันเป็นโชคชะตาระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาก็กังวลคิดมากนะคะ ก็เจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ต้องการให้คุณอยู่แหละ รอคอยเขา นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณเครียดคิดมาก ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่อะ เอาง่ายๆนะคะ คุณอาจจะเครียดเพราะว่าความห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ด้วยกัน พออยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุข นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบว่า เหมือนอยากให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของ เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ รู้จักผู้คนมากมายหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังห่วงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอยู่ แล้วก็ยังมั่นคงอยู่ The Emperor นะคะ เนี่ย เหมือนเขาจะต้องไปหาเงินนะคะ แล้วก็เพราะว่าการเงินของเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ 5เหรียญ แล้วเขาก็ต้องการให้ชีวิตของเขาไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะอึดอัดถูกปิดกั้น หรือว่าเขาจะถูกพันธนาการไปด้วยความรู้สึกที่มันย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ The Hierophant นะคะ The Tower เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอยู่ดีถึงถ้าสมมติมันต้องจบพังลงไปเขาก็ยังรักคุณแล้วก็ยังอยากคุย เจรจาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้หมอต้องบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยหลายคนนะคะเขาเปิดตัวเลือกนะคะยิ่งเปิดไพ่หมอยิ่งมันยิ่งชัดเจนอะนะคะ Hierophant The Lover 3เหรียญ Death เหมือนกับว่าคือตัวเขายังอยากเปิดตัวเลือกอยากมีคนมากมายในชีวิตยังเขาชอบอะค่ะที่เป็นแบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาอาจจะอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยัง ไม่ชัดเจนแล้วก็ให้เขาไปแบบมีความสุข <laughs> เปิดตัวเลือกก็ค่อนข้างเห็นกับตัวแต่แบบ ถ้าไม่ได้ก็ต้องจบนะคะเดท แต่เขาก็อยากจะบอกว่าเขา ก็ยังนึกถึงคุณยังมีคุณอยู่ยังมั่นคงอยู่นะ เหมือนเขาพยายามให้ความยุติธรรมแล้วแต่เขาก็สับสนอะนะด้วยความที่เขามีอีโก้แล้วก็มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเขา อาจจะชอบอยู่คนเดียวเป็นบางครั้งแล้วก็อยู่ห่างจากคุณด้วยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเศร้าเสียใจ ทุกข์ใจมากแค่ไหนก็ตามนะคะเขาก็ยังรู้สึกอบอุ่นใจที่มีคุณเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนรักอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาก็เบื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะคะเพราะเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่ คุณกับเขาก็จะได้ปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์กันนะคะท้ายที่สุดหมอคิดว่าถึงแม้จะหันหลังให้กันไปอะไรเงี้ย เขาก็ยังรู้สึกชอบยังรักคุณอยู่อยากได้รับโอกาสอยากให้โอกาสนะคะแต่ตัวเขาเองมีอีโก้เยอะเหมือนกัน เขาก็ทุกข์อึดอัดไม่สบายใจแต่เขาก็เห็นว่าคุณเนี่ยคือมีเสน่ห์ ดูดีมีความมั่นคงแต่ปัญหาที่มีก็ยังคงมีอยู่ นะคะ หมอที่คิดว่าท้ายที่สุดอะเขาต้องการอะไรเขา ก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่แต่ว่าเขาก็ยังอยากพยายามแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นเขาอาจจะมีความลับปกปิดแอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณด้วยหมอคิดว่านะเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้สรุปก็คือเขาต้องการให้คุณยังอยู่กับเขาถ้าพูดง่ายๆนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ชีวิตเขาจะมีคนนู้นคนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่เขายังอยากให้คุณอยู่กับเขายังอยากให้มั่นคงยังอยากให้รักดูแลเอาใจใส่เขาถึงแม้เขาจะไปทำตัวทะเลถลายไม่ดีหรือว่าเปิดตัวเลือกมีคนนู้นคนนี้ เขายังรักคุณชอบคุณยังมั่นคงอยู่แล้วก็ยังอยากให้คุณอยู่กับเขา <laughs> เห็นแก่ตัวมากแม่นะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่แบบบอกมาไม่รู้ <laughs> ตรงกับใครหรือเปล่านะต้องตัดสินใจเลือกเองนะคะทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้นะเดี๋ยวมาดูซิว่า ไพ่อยากแนะนำอย่าบอกอะไรคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Remind positive นะคะให้คิดบวกเข้าไว้ถ้าคุณเชื่อเนาะ มันจะมีช่วงเวลาที่แบบ perfect timing อะค่ะช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยถ้าคุณรอได้หรือว่าคุณเชื่อ ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะมันจะมีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยจะเกิดขึ้นประมาณนั้นละมั้งนะ Let go of control issue นะคะ คือปล่อยมันไปค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณไปบังคับ หรือว่าไปฝืนใจใคร หรือว่าฝืนสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ก็ปลดปล่อยมันไป ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไปบังคับไม่ได้ Release your ex เห็นไหม The time has come to clear your energy นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณ clear energy เก่าๆ energy ที่มันไม่ดีออกไป หรือว่าความรู้สึกเก่าๆอะไรเงี้ย เอามันออกไปให้พ้นนะคะ แล้วก็ forgive and learning นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่ซ้ำรอยอีกในอนาคตนะคะ นะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ข้อความของเขาสัก5ใบเนาะ <laughs> เห็นกับตัวจริงๆ แต่ว่าเขาก็อยากมีคุณอะ คุณอยู่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูซิข้อความจากเขา เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ใครบางคนกำลังรอให้คุณเปิดใจ เขาอยากให้คุณเปิดใจรับในสิ่งที่เขาเป็นนั่นแหละ คำพูดของคนอื่นเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขามากนะคะ เขากำลังค้นหาคำตอบที่ชัดเจนในหัวใจของเขาว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แหละ เขาพยายามตัดใจอยู่แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด บางทีเขาอาจจะพยายามตัดใจจากคุณ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้สักที เพราะเขาก็รู้ว่าตัวเขายังต้องการคุณอยู่นะคะ บางทีเขาอาจจะสับสนไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีว่าต้องการอะไรกันแน่ หรือกำลังทำอะไรอยู่ เขาอยากให้คุณยังอยู่กับเขา แล้วก็เปิดใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ หมอคิดว่านะ แล้วเขากำลังค้นหาคำตอบอะค่ะ ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความอีกสัก5ใบเนาะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฉันรู้สึกหลงทางนะคะ เขาหลงทางจริงนั่นแหละ เขาสับสนนะคะ เขายังห่วงใยคุณเสมอนะคะ เขากำลังคิดทบทวนเห็นไหม มันเหมือนอันนี้แหละ แบบเขาคิดอะ ต้องคิด เขากำลังหมกมุ่นกับความสำเร็จนะคะ ก็อย่างที่หมอบอกเขาไปใช้ชีวิต แล้วก็โฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินความมั่นคงของเขานะคะ เขาปล่อยวางไม่ได้ ในที่นี้อาจจะปล่อยวางเรื่องคุณหรือ เรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ หรือปล่อยวาง สิ่งที่เขาเป็นไม่ได้นะคะ จักรวาลนะคะ อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ขอ1ใบเนาะ อย่ากังวลไปเรื่อยเปื่อย มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ จักรวาลอยากบอกกับคุณว่าไม่ต้องกังวลไปหรอก <laughs> มันอาจจะไม่ได้แย่มากเท่าที่คุณรู้สึกหรือคิดนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะโดนใครบางคนที่เข้ามาดูเหมือนกันนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ติชมหรือว่าพูดเล่าให้หมอฟังได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ โอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์นะคะ สุกัญญา _cg ได้ตามหน้าจอนี้หรือว่าช่องทางทาง Facebook ก็ได้ทักข้อความมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หมอจะตอบทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ หรือว่ากดทางช่องเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดแพ็กเกจราคาช่องทางการติดต่อแจ้งอยู่อย่างชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ